ครับวันนี้เรามาดู Toyota Vios ปี 2012 ครับ รถคันนี้เข้ามาด้วยอาการแอร์ไม่มีความเย็น คือ สอบถามลูกค้าแล้วลูกค้าบอกว่าไม่เคย ซ่อมแอร์เลยตั้งแต่ออกรถมาป้ายแดงนะครับ มีก็แค่เปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์คอมแอร์มารอบหนึ่ง ก็เราเช็คตรวจดูแล้วก็ปรากฏว่าน้ำยาในระบบ เหลือค่อนข้างน้อยครับแล้วก็ ตรวจเช็คเบื้องต้นแล้ว ก็เลยแนะนำให้ ลูกค้าว่าเดี๋ยวเราจะถอดตู้แอร์ออกมาเช็คดูว่ามีจุดรั่วซึมหรือเปล่า นี่ครับมาดูเลขไมล์กันรถคันนี้ผ่านการใช้งานแล้วประมาณ 200,000 กว่าโลครับประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราจะถอดตู้แอร์มาออกมาเช็คดูนะครับ เดี๋ยวก็เรามาดูติดตามกันตอนต่อไปครับ ก็ทีมงานเรากำลัง ช่วยกันถอดตู้แอร์ออกมาครับ ครับก็ขั้นตอนในการดึงตู้แอร์ออกมาครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ ตู้แอร์ออกมาแล้วครับประมาณนี้ครับ สภาพตู้แอร์ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยว เราจะทำการ โอ้โห สภาพไม่ไหวครับเดี๋ยวอัดลมเช็ครั่วดูก่อนครับโอเคครับ ก็หลังจากที่เราดึงตู้แอร์ออกมาก็ภายในก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้คือถาดรองตู้แอร์ครับเดี๋ยวเราจะทำการล้างทำความสะอาดให้ครับ นี่ครับสภาพตู้แอร์ คาดว่า ไม่น่าจะเคยถอด เลยครับตั้งแต่ซื้อรถมา ขั้นตอนการล้างทำความสะอาดถาดรองตู้แอร์ครับ ก็จะสังเกตหลังจากที่เราอัดลมเช็ครั่วจะสังเกตได้ว่าตรงบริเวณคอแป๊บท่อแอร์เนี่ยครับมันจะมี ฟองอากาศขึ้นมา นานๆทีนึงครับไม่ได้ว่าถี่ เนี่ยครับประมาณนี้ ประมาณ10 วิ 15 วิเนี่ยครับขึ้นมาครั้งหนึ่ง ก็รั่วครับรั่วแน่ๆบริเวณนี้นะครับ เนี่ยครับประมาณนี้ครับ เรากำลังทำการประกอบตู้แอร์กลับเข้าไปครับ ขั้นตอนประมาณนี้ครับ นี่คือตู้แอร์ใหม่ครับ เป็นงานเดนโซคูเกียนะครับ ก็นี่คือ expansion valve ครับ เป็นเดนโซคูเกียครับ ขั้นตอนในการเติมน้ำมันคอมทดแทนที่รั่วซึมครับ เราใช้น้ำมันคอมของ Denso i8 ครับ ตรงเบอร์ครับ ครับอยู่ในขั้นตอนการฉีดล้างทำความสะอาดแผงรังผึ้งแอร์อยู่ครับตอนนี้ ครับก็เรียบร้อยครับ Toyota Vios ปี 2012 หลังจากที่เราเปลี่ยนตู้แอร์ไปแล้ว ทำการประกอบกับแล้วก็เติมน้ำมันคอม vacuum เติมน้ำยาครับ มาดูค่าเกจกันครับ Low high ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ใช้ได้ Low ก็ประมาณ 20 กว่าๆส่วน high ก็ไม่เกิน 150 ครับ มาดูอุณหภูมิกัน อุณหภูมิหน้าช่องแอร์ก็หนาวครับ 3.6 ตอนนี้ก็ขึ้นลงตามรอบตัดของคอมแอร์ครับ มาดูงานประกอบ อ๋อ เรียบร้อยครับ ประกอบเข้าที่เหมือนเดิมครับ งานประกอบเราโอเคครับ ใช้ได้ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามผลงานแล้วก็ รถท่านใดมีปัญหาเรื่องแอร์ สามารถนำรถเข้ามาตรวจเช็คซ่อมได้ครับ ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้า 0899211805 ร้านจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนลาดปลาเค้าวิทยาคมนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม